ขอบคุณมากครับ ขอแนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผม พวกเรา Getsunova ครับ ดีใจมากๆที่ได้มาขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอนแก่นก็ถือเป็นเมืองที่พวกเราชอบมามากเลยนะครับ ชอบชอบมากๆ คือเรามาทีไรก็จะได้รับเสียงตอบรับที่น่ารักน่ารักแล้วก็ตื้นตันใจแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับ ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนี่ก็อืมน่ารักกันทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ก็ฝนตกนิดนึงนะ แต่โชคดีตอนนี้ไม่มีฝนก็ระวังไม่สบายกันนะครับอืมน่ารักกันจังเลย ไหนผมขอดูมือใครเคยดูพวกเราเล่นสดแล้วบ้างครับ อ๋อมีเยอะมีเยอะอยู่เยอะอยู่ วันนี้วันเสาร์ก็อยากให้ทุกคนสนุกกันให้เต็มที่นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็ ผมก็ได้มีโอกาสเดินเล่นแถวนี้ต้นสนมาแล้วนะครับ ก็น่ารักมากๆนะครับ
ต้นตาลครับต้นตาลครับพี่เนม
เพื่อไม่ ต้นต้นตาลครับ ต้นตาลไม่ใช่ต้นสนนะครับ ขอขอประทานโทษครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เล่นเวทีแล้วมีมีต้นไม้อยู่กลางเวทีแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันดีเหมือนกันหรือถ้าถ้าพิงมันก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ
หรือถ้าคนกรี๊ดเยอะๆนี่พี่เนมจะปีนโชว์ก็ได้นะครับขอเสียงกรี๊ดให้พี่เนมหน่อยครับ
เป็นไปได้ครับ ถ้ากรี๊ดดังขึ้นไปอาจจะไปปีนต้นนั้นก็ได้นะครับ
คือค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าตอนนี้นี่เป็นหน้าฝนนะครับผมแต่เรามีเพลงนี้ให้เราทุกคนฟังครับเพลงนี้ชื่อว่าฤดูร้อนครับผมใครร้องตามได้ช่วยกันร้องด้วยครับ
มา ครับผมบ่อยครั้งที่ใจเดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตาเรื่องราวไม่มีค่าฉันจะหลงทางอยู่กลางผู้คนยิ่งสับสนวุ่นวายหันไปหาเธอไม่เจอผู้ใดแต่เธอก็จากฉันไปยืนมาท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่ากับเธอยืนมาท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่ ทางเหมือนก่อนเหมือนเก่ากับเธอ บ่อยครั้งที่เธอ เดินออกไปไม่มีแสงดาวโอบกอดน้ำตา โอบกอดหัวใจและความเศร้า ฉันจะมองเธอในกลางผู้คน ยิ่งสับสนวุ่นวาย หันไปหาเธอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่ากับเธอ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอ เหมือนก่อน เหมือนเก่ากับเธอ ช่วยกันร้องหน่อยนะครับทุกคนโอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก one two three ยืนมองท้องฟ้า เหมือนก่อนเหมือนเก่ากับเธอ Oh, oh.
แปลว่าในนี้ต้องมีวัยรุ่นเยอะมากๆ ในนี้ต้องมีวัยรุ่นเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมขอเช็คเสียงนะครับ ขอเสียงวัยรุ่นที่ยังโสดอยู่หน่อยได้เปล่า ไหนเรามีวัยรุ่นที่หนีแฟนมาเที่ยวคืนนี้บ้างหรือเปล่าครับ หนีแฟนมาเที่ยวนี่มีเยอะกว่าตลอดเลยนะ โดยเฉพาะขอนแก่น โอเคครับผม ถ้าเกิดยังไงก็ตาม ถ้าเกิดคุณเป็นวัยรุ่นจริงนะครับผม คุณต้องร้องเพลงนี้ได้ครับผม เพลงนี้ชื่อว่าแตกต่างเหมือนกันครับ
ลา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 ขอดูมือหน่อย วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด
มืออย่าตกมืออย่าตกมืออย่าตก
บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลือกไปเพราะใจบอก เลือกไปเพราะใจบอก และทำไมไม่เคยต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็ต้องไปบอก สุดท้ายก็ต้องไปมา แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน แต่ยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่าง ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสักคนจับมือฉันไว้ในวันที่มันเหนื่อย ในวันที่นั้นเหนื่อย ไม่ใช่ใครที่คอยเหยียบซ้ำในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง ที่ฉันนั้นล้มลง แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในก็ชอบชอบมากชอบมากตรงนั้นน่ะ เวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ One two three four บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน บนเส้นทางที่ต่าง ที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน แฟนคลับฮอร์โมนขอเสียงดังๆอีกรอบหนึง บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่ เข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน ขอบคุณครับ เพลงนี้เป็นเพลงเก่าของพวกเราเพลงนึงนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าเศษส่วนนะใครรู้จักบ้าง เยี่ยมมาก เพียง ได้มีเธอไม่สนใคร คนอื่นแล้ว ขอแค่มีเธอ อยู่ในใจ ก็พอแล้ว ก็เพราะทุกความรู้สึกของฉันมีแค่เพียงเธอไม่ว่ายังไงฉันก็ยอมถึงมายังไงไม่ต่อรองก็เพราะทำได้ทุกอย่างจะต้องทนสักเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงฉันก็ยอมถึงผลตอบแทนเป็นแค่ เศษส่วนในความรักที่เธอแบ่งมาให้ฉันยังคงคิดในใจ จึงรู้ว่าไม่ตามเศษส่วนในความรักที่เธอมอบมาให้ฉันแต่เธอไม่คิดอะไร ก็รักเธออยู่ดีเท่านี้ฉันพอใจอยู่กับรักที่ไม่เต็ม ใครได้กินกุ้งเผาบ้าง รู้ ว่าฉันเองไม่สำคัญ ขนาดนั้น ฉัน ขอแค่เพียง เป็นหนึ่งในนั้น ก็พอ ก็เพราะทุกความรู้สึกของฉันมีแค่เพียงเธอไม่ว่ายังไงฉันก็ยอมถึงผลตอบแทนเป็นแค่ เศษส่วนในความรักที่เธอแบ่งมาให้ฉันยังคงคิดในใจ จึงรู้ว่าไม่ต้องเศษส่วนในความรักที่เธอมอบมาให้ฉันแต่เธอไม่คิดอะไร ก็รักเธออยู่ดีเท่านี้ฉันพอใจอยู่กับรักที่ไม่เต็ม อะไรไม่ไหม้หรือเปล่าอะ ก็เพราะทุกความรู้สึกของฉันมีแค่เพียงเธอ ไม่ว่ายังไงฉันก็ยอมถึงแม้ยังไงไม่ต่อรองขอทำได้ทุกอย่างจะต้องทนสักเท่าไหรไม่ว่ายังไงฉันก็ยอมถึงผลตอบแทนเป็นแค่ เศษส่วนแห่งความรักที่เธอแบ่งมาให้ฉันยังคงคิดดีใจ ถึงรู้ว่าไม่เต็มเศษส่วนแห่งความรักที่เธอมอบมาให้ฉันแม้เธอไม่คิดอะไร ก็รักเธออยู่ดีเท่านี้ฉันพอใจอยู่กับรัก เศษส่วนแห่งความรักที่เธอแบ่งมาให้ฉันยังคงคิดดีใจ ถึงรู้ว่าไม่เต็มเศษส่วนแห่งความรักที่เธอมอบมาให้ฉันแม้เธอไม่คิดอะไร ก็รักเธออยู่ดีเท่านี้ฉันพอใจอยู่กับรักที่ไม่เต็มเท่านี้ฉันพอใจเก็บเธอไว้ไม่สนใครเท่านี้ฉันพอใจอยู่กับรักที่ไม่ เต็ม ขอบคุณมากครับ คนที่ทำอาหารอยู่ตรงนั้นเล่นเสร็จแล้วผมรบกวนขอหนึ่งจานนะครับ เพลงต่อไปที่พวกเราจะเล่นเป็นเพลงช้าครับผมเพลงช้าเพลงหนึ่ง เพลงนี้